พี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเอาพี่น้องครับผมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแนวทางครับผมของนกตาทิพย์นะครับผมเนาะมีพี่น้องหลายท่านนะครับผมอยากได้อยากติดตามมากๆครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้บอกให้ผมนะครับผมเนาะเอามาลงให้แน่ว่าครับครับผมเนาะสำหรับแนวทางนกตาทิพย์แม่นอยู่เด้แอดประสันพลว่าเนาะอยากติดตามให้แอดเอามาลงให้แด่ประสันนะครับผมเอามาแล้วเด้อผมทำตามคำสั่งแล้วนะครับผมเนาะพี่น้องอยากได้ชุดใดผมก็จัดมาให้คือเก่านะครับผมมาแล้วนะครับผมผู้ใดรอติดตามผู้ใดอยากติดตามแนวทางชุดนี้ครับผมของนกตาทิพย์นะครับผมหนึ่งกรกฎาคมหกแปดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาว่าเบิ่งกันก่อนงวดที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับแนวทางชุดนี้จะเป็นแนวทางที่เด่นบนนะครับเป็นเด่นบนนะครับผมเนาะหรือว่าเอาไปเล่นล่างเด่นบนก็ได้เลขโปรไลโตนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็เขาตรงๆพี่น้องเก้าสองเนาะเด่นเก้าบนเข้าเก้าสองเน้นๆเลยนะครับผมเนาะสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะครับผมกับพี่น้องหลายคนก็ถามหากันบอกให้ผมมาให้ก็จัดให้เลยพี่น้องเด้อเอามาเข้ามาและติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมหนึ่งกรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาแล้วครับผมงวดนี้เด่นบนสามนะครับผมข้อมูลเด่นสามเด้อพี่น้องตัวเดียวสามนะครับผมจับคู่สามสอง สามสาม สามหก สามแปดนะครับข้อมูลบนนะครับผมแนวทางรัฐบาลไทยงวดหนึ่งกคหกแปดนกตาทิพย์พี่น้องเอามากกว่าสามพี่น้องถ้าพี่น้องมากสามก็ไปเป็นแนวทางเด้อสามสอง สามสาม สามหก สามแปดมีอยู่สี่ สี่ชุดนะครับสี่ชุดแนวทางชุดนี้ก็ถือว่าโอเคดูนะพี่น้องเนาะแนวทางบ่หลายครับผมเนาะตัวเด่นตัวเดียวเนี่ยก็กลับมาบ่อยอยู่เด้พี่น้องเนาะเอาพี่น้องผู้ใดที่ติดตามที่อยากติดตามที่อยากได้แนวทางชุดนี้ก็จัดไปพี่น้องครับผมจัดมาให้แล้วนะครับผมเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางกันสำหรับแนวทางนกตาทิพย์บนอย่างเดียวพี่น้องหรือว่าไปไปล่างก็ได้นะครับผมเลขมันบ่หลายตัวอยู่แล้วเอาสามสามบ่เบิ้ลบ่มันอาจจะเบิ้ลบ่ถ้าบ่เบิ้ลก็มักมักเอาสามหก สามแปด สามสองก็ได้ครับผมถ้าผู้ใดบ่มักเบิ้ลเนาะหรือเอาสามตัวเดียวไปเบิ้งไปรูดกันก็ได้มันอาจจะมาตัวเด่นเนี่ยจับคู่อาจจะบ่มาหรืออาจจะมานะครับผมแต่ว่าตัวเด่นนี่มันอาจจะมากก็ได้นะครับผมก็คิดว่ามันอาจจะมาอยู่หรือว่าไปจับคู่กับตัวอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้นะครับผมผู้ใดอยากติดตามแนวทางชุดนี้จัดมาให้แล้วนะครับผมถ้าเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมเนาะหนึ่งกคหกแปดสำหรับแนวทางนกตาทิพย์นะครับข้อมูลบนนะครับผมสามสอง สามสาม สามหก สามแปดเด่นสามเน้นสามลูดสามวิ่งสามอย่างเดียวพี่น้องครับผมตามนี้ครับผมเนาะเอาไปเป็นแนวทางกันพี่น้องครับผมเนาะมากกระจัดกระใจกับพานบ่มากกับพานไปเอามาเป็นข้อมูลกันมาให้พี่น้องไว้เป็นแนวทางกันนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับมีแนวทางดีๆสถิติดีๆที่น่าสนใจมีข้อมูลดีๆก็เอามาแบ่งปันให้พี่น้องคือเก่านะครับผมเดี๋ยวบ่าวก็จะทยอยทำคลิปลงให้ถ้าได้แนวทางดีๆชุดไหนที่น่าสนใจนะครับมาแบ่งปันให้ฟรีนะครับผม ให้พี่น้องไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปไปศึกษาเอาไว้ไปศึกษากันนะครับผมเป็นแนวทางเป็นข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้นะครับผมเนาะพี่น้องจงโชคดีทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอยากได้แนวทางแบบนี้อยากได้แนวทาง แนวทางมาซ่องแบบนี้กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีแห้งนะครับผมโชคดีนะครับผมรวมรวมเรื่อยๆกันทุกคนทุกคนนะครับผมอยู่ดีมีแห้งกันได้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม